Okay, ครับก็คําถามแรกครับผมการเดือดร้อนนี้คือเป็นยังไงบ้างครับ,อรบตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับทางระบบกระปาของบ้านไร่ศิลาทองก็เกิดปัญหาในเรื่องของหินปูนนะครับหินปูนไปอุดตันตัวสมมติตัวตัวดูดน้ํานะครับทําทให้การทํางานของอตัวดูดน้ํา ดูน้ําได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้ก็ประครับประคองให้ชาวบ้านได้ใช้น้ําครับก็ดีก็มีทางมราสามสองนะครับได้มีโครงการเพื่อเหลือชาวบ้านนะครับก็มาน้ํามาเติมเต็มให้กับชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ได้ใช้น้ําอย่างทั่วถึงนะครับจํานวนหลังคาเรือนก็ประมาณสี่ร้อยกว่าหลังคาเรือนครับตัวนี้ก็ ขอขอบคุณทางท่านผบอมทบสามสองนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ช่วยแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตภัยแ้งนี่ครับให้รอดพ้นได้นะครับก็ชาวบ้านไร่ก็ฝากขอบคุณมาครับขอบคุณครับ